สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันอังคารนะคะที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะอุณหภูมิก็ประมาณ 26-28 องศาเซลเซียสนะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะ หญิงก็ตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็มาออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆค่ะ แต่ช่วงบ่ายๆนะคะ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อากาศร้อนค่ะ นะคะ ในช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็ติดตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ วันนี้หญิงอยู่พัทยาค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆค่ะ ก็จะเห็นช่วงเช้านะคะ คนก็มาทำความสะอาดนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ของ รัฐบาลนะคะ ก็มาทำความสะอาดค่ะ อากาศเย็นมากๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ หญิงชอบอากาศตอนช่วงเช้ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยู่เขตพัทยาหาดจอมเทียนนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็ประมาณตีสี่ครึ่งตีห้านะคะ 6โมงเช้าก็แนะนำนะคะ ให้มาเดินออกกำลังกายค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ คนมาทำความสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อากาศดีมากๆค่ะ ช่วงเช้านะคะ แนะนำนะคะ เพราะว่าช่วงเช้านี้อากาศดีมากๆค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ทุกครั้งที่มีเวลานะคะ แล้วก็ตื่นเช้าๆนะคะ หญิงก็จะมาเดินออกกำลังกายเป็นประจำกับเพื่อนๆ บางครั้งก็จะเดินมาทางนี้นะคะ ก็คือไปเรื่อยๆจนถึงร้านลุงสวัยนะคะ หรือบางครั้งหญิงก็เดินไปทางหาดยินยอม มี2ที่แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ บรรยากาศดีค่ะนะคะ ก็จะมี คนออกมาเดินเยอะแยะนะคะเพื่อนๆ แต่หญิงก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ ถ่ายแต่บรรยากาศสวยๆเพื่อนๆดูค่ะ อากาศช่วงเช้านะคะ อากาศเย็นสบายค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเราจะได้ต่อสู้กันกับไวรัสต่างๆนะคะเพื่อนๆ บริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่หญิงไปเดินนะคะ ก็จะเห็นบางคนนะคะ ก็ทิ้งขยะนะคะ เกลื่อนกลาดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ ก็ไม่อยากให้ทำนะคะ เพื่อนๆ ก็อยากให้ทำความสะอาดนะคะ ทิ้งถังขยะค่ะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ของบริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะ วันนี้นะคะ ก็ตรงกันกับวันอังคารนะคะ ที่ 30 นะคะ มีนาคมพุทธศักราช 2564 นะคะ ก็สิ้นเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ นำบรรยากาศสวยๆมาให้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเยอะนะคะ ก็มาทักทายเฉยๆค่ะ หลังจากที่ไปทำงานกรุงเทพกลับมาพัทยาก็มีความสุขนะคะ แล้วก็มาออกกำลังกาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็รอดูชมวิดีโอสวยๆของหญิงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะคะ หญิงจะไปถ่ายวิดีโอสวยๆนะคะ มาให้เพื่อนๆดูค่ะ วันนี้หญิงก็อยู่พัทยานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของหญิงนะคะ ในช่องก็จะเกี่ยวกับการอัปเดตนะคะสถานการณ์ของเขตพัทยาและก็เขตชายหาดจอมเทียนนะคะ ทุกวันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ